หัวใจเหล่าแฟนบอลกำลังกลับมาเต้นระทึกอีกครั้งแน่เพราะว่าค่ำคืนวันนี้พรีเมียร์ลีกอังกฤษได้เริ่มลั่นกองรบแห่งซีซั่น 2022-2023 มาแล้วแน่ คู่เปิดสนามวันนี้ก็เป็นศึกลอนดอนดาร์บี้แมตช์เลยครับเป็นการพบกันระหว่างคริสตัลพาเลซเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอาร์เซนอลคู่นี้จะน่าสนใจมากขนาดไหนไปติดตามการวิเคราะห์และความพร้อมกันนะครับโดยเฉพาะไอ้ปืนใหญ่ที่ฟอร์มช่วงปรีซีซั่นสดใสใช้ไหลมากขออนุญาตเริ่มจากทางฝั่งทีมเยือนก่อนเลยครับเพราะว่าผลงานไอ้ปืนใหญ่ต้องบอกเลยว่าเยี่ยมยอดกล้วยทอด2ถุงลูกทีมของมิเกลอาร์เตต้าลงสนามในช่วงปรีซีซั่นไปแล้วทั้งหมด5นัดสะกดคำว่าพ่ายแพ้ไม่เป็นสักแมตช์เดียวที่มันพิเศษไปกว่านั้นนะครับเพราะว่าชัยชนะ5นัดของอาร์เซนอลมันไม่ธรรมดาชัยยามิชัยไล่ไปตั้งแต่ตบเนิร์นแบก 5-3 ทุบเอเวอร์ตัน 2-0 กดออร์แลนโดซิตี้ 3-1 และก็ถล่มเชลซี 4-0 พูนสวัสดิ์ปิดท้ายด้วยการไล่อัดตัดเซบีย่าแบบเละเทะไป6-0 เท่ากับว่าตลอด5นัดในช่วงปรีซีซั่นไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลซันโวคู่แข่งไป 20 ประตูเฉลี่ยซัดได้ 4 ลูกต่อ 1 นัดเสียไปเพียงแค่ 4 ประตูเท่านั้นและก็สามารถเก็บคลีนชีทได้ถึง 3 นัดนับว่าเป็นผลงานที่ทำเอาสาวกเดอะกันเนอร์หัวใจเต้นรัวๆได้ความดีอกดีใจอีกครั้งเพราะว่าฟอร์มแบบนี้บอกเลยว่าอนาคตสดใสรออยู่โดยเฉพาะเป้าหมายที่อยากกลับไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกอีกครั้งตัดมาที่พาเลซเจ้าบ้านกันบ้างครับพวกเขาเดินทางมาเฉียดประเทศไทยอยู่เหมือนกันในช่วงปรีซีซั่นหลังเดินทางมาโม่แข่งที่สิงคโปร์รับเกลือกับลิเวอร์พูลซึ่งปราสาทเรือนแก้วก็แพ้ไปด้วยสกอร์0-2 จากนั้นก็ไปถอดที่ออสเตรเลียก็พ่ายต่อแมนยูไป 1-3 เรียกว่า 2 นัดโดนไปอิ่มๆ 5 เม็ดอย่างไรก็ตามจากการที่แพ้ 2 ทีมยักษ์ใหญ่พรีเมียร์ลีกอังกฤษไปแล้วพวกเขาก็ไปเรียกความมั่นใจกลับมาได้เพราะว่า 4 นัดต่อมานะครับก่อนจะเปิดซีซั่นพวกเขาไม่พ่ายให้กับทีมใดเลยมีชนะจิลลิงแฮม 3-2 เสมอลีด 1-1 ถล่มควีนปาร์ค 3-0 และก็ปิดท้ายด้วยการชนะมงเปลิเย่ 4-2 ต้องบอกว่าทางฝั่งอาร์เซนอลแทบจะสมบูรณ์เกือบ 100% ครับขาดเพียงแค่เอมิลสมิธโรคนเดียวเท่านั้นเนื่องจากมีอาการบาดเจ็บบริเวณโคนขาหนีบส่วนข่าวดีพวกเขาจะได้ตัวคีแรนเทียนี่ทาคิโร่โทมิยาสุและก็ฟาบิโอวิเอร่าดาวเตะตัวใหม่ที่ฟื้นตัวจากปัญหาเดี้ยงพร้อมกลับมาเป็นตัวเลือกให้กับมิเกลอาร์เตต้าให้ใช้งานจนสนุกมือขณะที่ตัวคีย์แมนไอปืนใหญ่ชั่วโมงนี้นะครับต้องยกให้กับแข้งใหม่ของทีมนั่นคือการาเบียลเชซุสหัวหอกทีมชาติบราซิลที่ไปดึงตัวมาจากเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้เรียกว่าไม่ต้องปรับตัวอะไรกันทั้งนั้นเล่นกลมกลืนกับเพื่อนๆได้ดีเหลือเกินประหนึ่งว่าอยู่กับทีมมานานหลายปีผลงานส่วนตัวลงสนามไปให้กับทีม5นัดในช่วงปรีซีซั่นกดไป7ประตูสามารถทำได้1แฮตทริกดังนั้นเราไม่ต้องแปลกใจเลยครับว่าถ้าหากว่าอาร์เตต้าส่งเชซุสลงสนามเป็นตัวจริงและก็สามารถเบิกสกอร์แรกให้กับทีมบนเวทีพรีเมียร์ลีกได้ทันทีเพราะว่าผลงานในช่วงปรีซีซั่นแม่งดีจริงอะไรจริงขึ้นอยู่กับว่าอาร์เตต้าจะเลือกใช้ระบบไหนจะเป็น 3-4-3 แบบนัดเจอเซบีย่าหรือจะเป็น 4-2-3-1 แบบที่เคยใช้มาก่อนหน้านี้ส่วนพาเลซจะหมดสิทธิ์ใช้งานเจมส์ทอมกินกองหลังมากประสบการณ์เนื่องจากมีปัญหาบาดเจ็บกล้ามเนื้อขณะที่แจ็คบัตแลนด์กับแซมจอห์นสโตน2ผู้รักษาประตูของทีมนะครับก็จะไม่ได้ลงเฝ้าเสาเช่นกันแต่ไม่น่ามีปัญหาอะไรมากเพราะว่าบิเซนเต้ไกวต้า นายทวารตัวหลักยืนอยู่แล้วนอกเหนือจากนั้นก็พร้อมลงสนามกันทั้งหมดซึ่งปาติกวิเอรากุนซือใหญ่อาจจะยึดนักเตะจากชุดที่เอาชนะมงเปไป4-2 ซึ่งตัวหลักๆของทีมที่พร้อมจะพาสโมสรพิชิตชัยเหนืออาร์เซนอลนะครับนำมาโดยวิลฟรีดซาฮ่าแนวรุกตัวจี๊ดของทีมรวมไปถึงจอร์แดนอายิวกองหน้าตัวเก่าที่พร้อมจะกระซวกตาข่ายให้กับปราสาทเรือนแก้วเชื่อว่าสาวกเดอะกันเนอร์คงกลัวอาถรรพ์นัดเปิดซีซั่นเพราะว่าไม่ว่าเจอกับทีมใหญ่ทีมเล็กเชื่อไหมครับว่าพวกเขาออกสตาร์ทซีซั่น9ครั้งหลังสุดปืนใหญ่เก็บชัยได้เพียงแค่4ครั้งเท่านั้นโดยแพ้กับคู่แข่งไปถึง5ครั้งซีซั่นก่อนทะลึ่งไปแพ้กับเบรนท์ฟอร์ดน้องใหม่แบบช็อกคนดูด้วยสกอร์2-0ดังนั้นด้วยความที่อาร์เซนอลฟอร์มสวยหรูในช่วงปรีซีซั่นมันจะมีเหตุผลอื่นไปไม่ได้นอกจากต้องไปเก็บ3คะแนนเข้าเป้าเท่านั้นและที่สำคัญต้องล้างอาถรรพ์จากการออกสตาร์ทซีซั่นอันย่ำแย่ออกไปให้ได้เพราะถ้าคุณตั้งเป้าหมายจะติดท็อป 4เพื่อกลับไปเล่น UCL การเปิดหัวด้วยชัยชนะย่อมเป็นสิ่งสำคัญแต่ก็ต้องยอมรับว่าไม่ใช่เรื่องง่ายครับเพราะว่าคริสตัลพาเลซไม่ใช่ขนมให้ใครมาเคี้ยวง่ายๆและก็ต้องไม่ลืมนะครับว่าปาติกวิเอราก็เป็นอดีตกัปตันทีมอาร์เซนอลอยู่ในชุดแชมป์ไร้พ่ายในตำนานย่อมรู้ไส้รู้พุงของทีมเป็นอย่างดีซึ่งเมื่อซีซั่นที่แล้วเขาก็แสดงให้เห็นศักยภาพโดยการนำปราสาทเรือนแก้วเปิดถิ่นเซลเฮิร์ตพาร์คถล่มใส่ไอ้ปืนใหญ่แบบกลับบ้านไม่ถูกไป 3-0 พูนสวัสดิ์และอีกหนึ่งผลงานที่น่าเกรงขามของพาเลซนะครับนั่นก็คือเกมเปิดซีซั่น4ครั้งหลังสุดแกแพ้ไปเพียงแค่นัดเดียวที่เหลือชนะ2เสมอ1นอกจากนี้ย้อนกลับไปท้ายซีซั่นช่วง5นัดหลังสุดต้องบอกเลยว่าพาเลซมีผลงานเล่นในบ้านตัวเองที่ไม่ธรรมดาเพราะว่าพี่แกไม่แพ้กับใครแบ่งเป็นชนะ3นัดเสมอ2เก็บคลีนชีทได้ทุกนัดดังนั้นพวกเขาก็ต้องการรักษาแต้มในบ้านเหมือนกันดังนั้นจึงเชื่อเลยครับว่าลอนดอนดาร์บี้นัดเปิดหัวพรีเมียร์ลีกอังกฤษเดือดแน่เพราะว่าจะไม่มีใครยอมใครเป็นแน่แท้แต่ถ้าอาร์เซนอลไม่สามารถเปิดหัวได้3แต้มอีกรอบรับรองว่าภาพวันเก่าๆของปีที่แล้วอาจจะกลับมาหลอกหลอนได้นะครับและนี่คือขอบสนาม SPECIAL หากดูแลเฟียวฟ้าวเอื้อมนิ้วยาวมากดไลค์ให้เราด้วยนะ